อ่า เนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่อยากได้นะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่ตัวเนี้ย เพราะว่า เลขจับยามที่ได้มาคือหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยเลขตัวนี้นะคะ แล้วก็เลขตัวนี้น่าซื้อ เนี่ยตัวนี้นะคะก็น่าซื้อ ก็มีเบิ้ลแค่นี้เองนะเนี่ย อ่ะใช่ไหม เนี่ยอ่ะมีเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งสี่เนี่ยอย่างเงี้ย
ศูนย์ สามสาม
ในสามสาม
นี่เด็กนี่เด็ก
เออ แต่สามสามไม่ค่อยชอบ กดไลค์กดแชร์กดสุดปังกันเข้ามาได้เลยอ่ะไอเลขไม่ชอบนี่แหละตัวออกรางวัลที่หนึ่งเลยเชื่อไหมนะคะอันไอตัวไหนชอบนี่ไม่ออก
อืม ครั้งหนึ่งจะพูดให้ฟังนะลูกชายมาขายลอตเตอรี่ สี่ใบอย่างนี้เลยแล้วทีนี้ไปด่าลูกชายว่าทำไมไม่ได้ขายแปดเก้านะ เพราะว่าเลขในองค์พระเออเพราะว่าเลขในองค์พระสุดท้ายแกไปขายถูกรางวัลที่หนึ่งให้พระอยู่ลานตัดฟ้า
อ่า เอานี่ไงมีศูนย์ศูนย์ด้วยเนี่ยอ่า ที่ไหนนครปฐมอีก
นครพรมนครชัยศรี
อ๋อ